โอ้เรกก็มากับเรกก็มากับกางเกงกับกางเกงกับ
ตลอด
ตัวเลย
มารอตั้งนานแล้วรออยู่ตรงนู้นน่ะ
โอ้โห ไหนลองสวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปักษ์ใต้พาลองตามสั่งพาชิมนะครับ วันนี้พบกับพิธีกรสองคู่หูสุดฮานะครับดีเจอาร์มเอ้ยไม่ใช่ดีเจสิครับ
วันนี้เป็นพิธีกรค่ะ
เป็นพิธีกรวันหนึ่งนะครับครั้งที่แล้วเป็นดีเจคู่กันจำได้ไหมครับ
เป็นดีเจคู่กันค่ะ
วันนี้พบกับพิธีกรอาร์มครับผมอาร์มปัก
จาค่ะ
ครับผม หรือเรียกอย่างคือ armpakkred นะครับคุณจามีฉายาไหม
ไม่มีค่ะจาเฉยๆก็พอค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณจา
เออ รู้สึกจะเป็นผลกิ่งเพชรนะคะ ตรงนี้
นี่ครับ หรือหรือที่เรียกว่าอนุสรณ์ซูเปอร์แมนด้วย
ใช่ค่ะเป็นญาติกับซูเปอร์แมน
กางเกงเป็นสิ่งจำเป็นที่คนทุกคนก็ใจใส่กันเธอก็ดีทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียวที่ไม่ชอบ
จ้าครับวันนี้เราได้เราได้ยินมาว่ามีร้านอาหารปักใต้ร้านหนึ่งอร่อยมาก
ใช่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อยู่แถวพุทธไชโยค่ะ
อยู่แถววัดพุทธไชโยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พุทธไชโย
อันนี้ก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะ
ก็เห็นเด็กราชมงคลเขาบอกกันมาค่ะ
อืมเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกัน
โอเค ไปชิมกันเลยดีไหม ไปดูอย่างเดียวไม่ได้ต้องไปชิมเลย
ต้อง เอ้ยเดี๋ยวเป็นข้าวแกงปักใต้หรือเปล่าครับข้าวแกงปักใต้ด้วยอ่านตาม
เป็นข้าวแกงปักษ์ใต้แล้วก็มีอาหารตามสั่ง มีส้มตำด้วยนะคะ
โอ้ยของโปรด
แต่วันนี้จะไปแค่อาหารตามสั่งกับปักษ์ใต้พอ
ของโปรด ของโปรดนะครับอาหารไอ้พวกส้มตำ
ก็ไม่อะค่ะ หน้าตาออกไปทางอิตาเลียนนิดนึง
อ๋อครับผมงั้นไปกันเลยไหมหรือว่าไม่เสียเวลาไปกันเลยดีกว่าครับตามมาครับ
ไปก็ดีค่ะ ไปกันเลยจะได้ไม่เสียเวลาค่ะ
เธอก็ดีทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียวที่ไม่ชอบฉันกางเกงมันสิ่งจำเป็นที่คุณทุกคนต้องใช้นุ่งกันเธอก็ดีทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียวไม่ใช่แฟนฉันกางเกงกางเกงกางเกง ถ้าเธอเบื่อขึ้นมา ก็กรุณา กรุณาถอดซักอย่าทอดทิ้งนะฉัน
ครับตอนนี้เรามาอยู่ร้านอาหาร ปักใต้แถวพุทธไชโยแล้วนะครับ ก็วันนี้บรรยากาศดีนะครับ ฝนไม่ตกฟ้าไม่ครึ้มแดดใส เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูครับว่าร้านนี้มีมีทีเด็ดอะไรแล้วเรา จะรู้ว่าทำไมคนถึงมากินร้านนี้เยอะครับ ไปดูครับ
ฉันกางเกงมันสิ่งจำเป็นที่คุณทุกคนมาใช้นุ่งกันเธอก็ดีทุกอย่างแต่
เจ๊สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กางเกง บอกหน่อยได้
จ้าครับวันนี้เราจะมานี่กันแนะนำแกงปักใต้กัน
ค่ะ
เขาบอกว่าร้านนี้ทีเด็ดมาก
เด็ดมากเลยเหรอคะ
แม่ค้าสวยมาก
โอ้
เดี๋ยวลองให้เขาแนะนำหน่อยพี่โอครับเดี๋ยวช่วยแนะนำแกงใต้นิดนึงครับมีอะไรบ้างครับ
สวยจริงๆค่ะ
กล้องมาแล้วครับกล้องตามมาดูครับนี่ครับนี่อะไรครับพี่
มี แกงเทโพ
เธอก็ดีทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียวที่ไม่ชอบฉันกางเกงมันสิ่งจำเป็นที่คุณทุกคนต้องใช้
แล้วก็มีโกกิ้ง
โคกิ้
เสียอย่างเดียวไม่ใช่แฟนฉันกางเกง
งเอ๊ะเดี๋ยวดูโคกิ้งครับโคกิ้งของโปรดผมเลยครับนี่ กินทุกวัน
อันนี้แกงคั่วกระดูกหมู
แกงคั่วกระดูกหมู
น่า ทานมากเลยค่ะ
แต่ดูสีหน้าผมมากเลยครับคุณจาครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้มกระดูกหมู
ต้มกระดูกหมู
อันนี้แกงไก่หน่อไม้ ไม้
แกงไก่หน่อไม้
อันนั้นน้ำยา
เป็นน้ำยา
น้ำยาทำอะไรครับ
ขนมจีน
อ๋อถ้ากินไปนี่คงไร้สมรรถภาพแล้วครับ
อ๋อมีขนมจีนด้วยเหรอคะ อ๋อไม่ใช่ค่ะมีน้ำยาค่ะนี่มีน้ำยาค่ะ
ครับอ๋อครับ ยังไงพี่โอก็เดี๋ยวแนะนำอาหารที่เด็ดสักสองอย่างนะเดี๋ยวพวกผมจะ
เอาแบบเด็ดๆเลยอะ
ใช่เดี๋ยวจะอีกาลงกัน นะฮะ
อะไรคะ
อาหารใส่ถ้วยอ่ะ
ใส่ถ้วยเลยค่ะสองอย่าง
ด้วยครับได้ครับ จ้าครับเดี๋ยวร้านนี้มีอาหารตามสั่งด้วย
โอ้ยจริงเหรอคะ
ไม่แพ้อาหารปักษ์ใต้เลยเดี๋ยวเราไปมีพี่เจ้าของร้านอีกคนนึงไป
โอ้มีทุกอย่างเลยขนมจีนก็มี ค่ะ
เราเลยค่ะ คุณนุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้สวัสดีครับสวัสดีครับ
วงเล็บห่วงใย
จ้าครับ
ค่ะ
เด็กราชมงคลเคยบอกว่าร้านอาหารตามสั่งแถวนี้อร่อยมากยิ่งร้านนี้นะ
สุดยอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับซึ่งผมก็เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้ว
งั้นต้องลองสั่งทานแล้วแหละ
ยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็พี่นุชก็เดี๋ยวช่วยแนะนำอาหารสักหนึ่งอย่างให้พวกผมได้ลองดู ว่าเด็กราชมงคลพูดแล้วจะจริงหรือเปล่านะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเออ พี่เขาไม่สบายอยู่ด้วยครับโอ้โหต้องประคับประคับประคองครับ พี่นุชครับวันนี้พี่นุชจะทำอะไรให้เรากินครับ
แกงไก่
พริกแกงไก่นะคุณจา
โอ้ยแค่กลิ่นก็น่าทานแล้วค่ะขนาดยังไม่ใส่เครื่องแกงลงไปนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ดูไก่ดีครับ
ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูพี่เขาทำกันดีกว่า
ได้ค่ะ
นะ ตากล้องครับตากล้องครับตรงนี้ครับเดี๋ยวช่วยตามมาดูเลยครับ
ตามไปดูเลยค่ะ
มีซีคุณจาแล้วนะครับ
ให้ไปตลอด
อันนี้ครับดูพริกแกงครับโอ้โหสดๆเลยคุณจา
แล้วเป็นพริกแกงใต้หรือเปล่าคะพริกแกงใต้ค่ะ
ใช่ครับพี่นุช มีคนก็เนี่ยถ้าบางคนบอกมาว่าเยอะ เครื่องเครื่องเทศนี่แรงมากครับกินเผ็ดคือเผ็ด แต่ว่า
กลมกล่อมอร่อย
ใช่ถูกต้อง ตากล้องเราก็หิวเลยครับดูท่าทางน้ำลายนี่ไหล
แค่ได้กินก็หิวแล้วค่ะ
ดูครับใส่น้ำปลานิดนึง นี่ถือว่าเป็นนี่นี่นะเขาเรียกว่าอะไรจากพี่ก็ไม่สบายอยู่ด้วยอ่ะนะเขาอุตส่าห์มาเนี่ยเรา
ค่ะ
อย่างนี้เราต้องเหมาครับ เหมาครับแต่กินฟรีป่ะครับ
กินฟรีค่ะ
กินฟรี <laughs> อารมณ์ขันนะคุณจานะ
มางานนี้เพื่อกินฟรีค่ะ อามคะยังไม่เสร็จก็น่ากินแล้วว่า
อืมใช่ จากินข้าวยังครับ
กินได้อีกค่ะ
กินได้อีกโอ้
ใช่ค่ะ
ดีแล้วครับเหมาะกับหุ่นครับ
เกิดมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
กินไปเลย ครับ แต่เขาบอกว่าร้านนี้นะจะช่วงเวลาเที่ยงเที่ยงเวลาแถวนี้มันเลิกงานนะเต็ม เต็มตลอดผมเคยละ
มานั่งรอรถเหรอคะ
<coughs> โอ๊ย ตอนนี้ฉุนครับ
คนมานั่งรอรถเหรอคะที่เต็ม
นั่งรอกินข้าวสิครับ
อ๋อนั่งรอกินข้าว
ผมเคยถามเจ๊ครับว่าจะรับเด็กเพิ่มไหมผมจะมาทำให้เขา
ล้างชาม
ใช่ครับอืมเก็บ
มาช่วยกินหรือช่วยทำเอ่ย เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนี่ครับพริกแกงไก่
ว่ามัน
เดี๋ยว